สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ เห็นใหญ่ๆ โตๆ แบบนี้แน่นอนครับ มอนิเตอร์ระดับเทพครับ จากค่ายมังกรแดง MSI Number One in Gaming นะครับ ต้องบอกว่า MSI ได้ส่งอภิมหาจอมอนิเตอร์ขนาด สามสิบแปด นิ้วมาให้ ADBIG ได้ลองเล่นดูนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Optix MEG สามแปดหนึ่ง CQR Plus เป็นจอที่เทพมากๆ ตั้งแต่เคยรีวิวจอมานะครับ หลักๆเนี่ยฟีเจอร์ของเขามาในรูปแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน นั่นก็คือตรงนี้ฮะ มีจอแสดงผลเล็กตรงนี้ และมีปุ่ม control ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูกัน นี่ฮะ เป็นตัวควบคุมที่ชื่อว่า HMI นะครับ Human Machine Intelligence นะครับ ตัวควบคุมหน้าจอในรูปแบบที่เรียกว่าใช้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็วมาก ไม่เคยมีใครทำจริงๆ เพิ่งเห็น MSI เจ้าแรกนะครับ พร้อมกันนั้นยังมากับขนาดของหน้าจอนะครับ ก็บอกว่าใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มจริงๆนะฮะ จอตัวนี้มีขนาดหน้าจออยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ เป็น สามสิบแปด นิ้วก็ว่าได้นะแต่ตามเขาเรียกว่า Marketing นะครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้นอกจากขนาดที่ใหญ่แล้ว ยังมาพร้อมกับ panel ของจอในรูปแบบ Rapid IPS ให้การตอบสนองที่ไวมากเพียง หนึ่ง millisec นะครับ รองรับ G-Sync Ultimate นะครับ ปกติเขาจะมีสติ๊กเกอร์ G-Sync แปะตรงนี้ แต่ไม่มีแล้ว เพราะมีจอมาแทนนะครับ ซึ่งก็จะอยู่ประมาณแถวที่ ห้า นะฮะ ของหน้าจอนะครับ เห็นฟีเจอร์ไหมครับ แน่นมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความโค้งแบบ สองพันสามร้อย อาร์ นะครับ รองรับฟีเจอร์ HMI อย่างที่ผมบอกไป Rapid IPS G-Sync Ultimate นะครับ ความละเอียดของหน้าจอมาพร้อมความละเอียดระดับ สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ สเกลภาพอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า นะครับ ดังนั้นเต็มตาเต็มอารมณ์แน่นอน แต่ความโค้งของเขา มันจะไม่ใช่โค้งแบบ curve นะครับ รอบดวงตาขนาดนั้นนะครับ มันจะเป็นความโค้งแบบโค้งไม่มากนะครับ ซึ่งข้อจำกัดตรงนี้มันก็เป็นข้อจำกัดของตัว panel ที่เป็น ไอ พี เอส ที่เป็น Rapid IPS นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นโค้งแบบรับเข้ากับสายตา มันจะเป็น วี เอ เรื่องของภาพนะครับ มันจะสู้ในรูปแบบ ไอ พี เอส ไม่ได้ในเรื่องของขอบเขตสีอะไรต่างๆ ซึ่งขอบเขตสีนะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตามขอบเขตสี sRGB มาตรฐานนี่สูงแน่นอนนะครับ นอกจากเล่นเกมที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้แล้วใช้ทำงานก็ยังได้นะครับ ดีไซน์ของหน้าจอนะครับจะมาในดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ MSI นะครับ เป็น Mystic Light นะครับ เป็น อาร์ จี บี ปรับแต่งได้นะครับ ผ่านตัว MSI Center นะครับ ไฟตัวนี้นะครับรองรับฟีเจอร์อย่าง SteelSeries Game Sense นะครับ สามารถ sync กับเกมที่รองรับได้ เป็นการบอก Health Bar เป็นการบอกเลือดในเกมอะไรต่างๆ ได้อีกด้วยนะครับ พร้อมตรงกลางตรงนี้เป็นอะไรที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนในหน้าจอ gaming ตัวไหน นั่นคือการใส่กล้องเว็บแคมมานะครับ ส่วนตัวมองว่าใส่มาทำไม <laughs> คือมันดีนะ มีกล้องเว็บแคมอยู่บนจอดีก็จริง แต่มุมนี้มันเป็นมุมเสยนะครับทำให้เวลาถ่ายออกมามันดูไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าเป็นพวกเอาไปใช้ conference ต่างๆ มันก็พอได้ แต่พอเอาไป stream เนี่ย มันจะไม่ค่อยหล่อเท่เหล่ท่อกันสักเท่าไหร่นะครับ พร้อมยังมีไมโครโฟนด้วยนะครับ รับเสียงได้นะฮะ ใช้ conference ใช้ Zoom ใช้ Skype อะไรต่างๆได้ แต่ก็เนาะนะครับ ใส่มาให้ อ่ะโอเค ก็ดีกว่าไม่ใส่มาก็แล้วกันนะครับ ส่วนมุมด้านขวาก็จะมีตัวเป็นโลโก้ MEG นะครับ เป็นแบบนูนๆแปะเอาไว้เลย แล้วก็จะมีสีแบบโครเมียมเงาๆนะครับ ไล่มาที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ ในฝั่งนี้ก็จะมีสำหรับการปรับโหมดได้นะครับ เป็นตัว HMI นะฮะ ปรับ ดี พี Overclock นะครับ แบบนี้ก็คือการ Overclock ตัว refresh rate ของหน้าจอนะครับ ใช้กับ DisplayPort เท่านั้น ซึ่งถ้าเดิมๆ แล้วเราไม่ได้ Overclock ในส่วนของ ดี พี เนี่ย เขาจะมี refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ คุณต้องปรับแต่งค่านี้ก่อนถึงจะทำให้ตัวจอวิ่งได้เต็ม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์นั่นเอง ฟังไม่ผิดครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์นะครับ นอกเหนือจากนี้ก็ยังมีพวก Input นะครับ มีโหมดที่เราสามารถตั้งค่าเอาไว้ได้นะครับ เช่น Anti Blue sRGB นะครับ อาร์ พี จี อาร์ ที เอส Racing ต่างๆ มีให้เราปรับได้หลากหลาย แล้วก็ลูกเล่นเพียบเลยนะครับ ในฝั่งของขอบจอด้านข้างก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สอง พอร์ตนะฮะ แล้วก็จะมีในฝั่งของที่เป็น Audio หูฟังนะครับ Audio ในฝั่งของไมโครโฟน ด้านหลังก็จะสวยมากๆนะครับ เป็นไฟ อาร์ จี บี เต็มระบบปรับแต่งได้ผ่าน Mystic Light มีพอร์ตเชื่อมต่อครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HDMI สอง พอร์ต และ DisplayPort อีก หนึ่ง พอร์ตด้วยกันนะครับ ในฝั่งของขาตั้งนะครับ ขาตั้งของเขาอลังการงานสร้างมาก เป็นขาตั้งโลหะสีดำนะครับ แข็งแรงทนทาน ปรับสูง ปรับต่ำ ปรับก้ม ปรับแหงนได้นะครับ แล้วที่สำคัญ นี่ บิดจอได้กว้างมากนะครับ แบบนี้เลย ดังนั้นนะครับการใช้งานก็จะหลากหลาย และด้านล่างเนี่ยก็จะมีเป็นร่องร้อยสายไฟตรงนี้นะครับ นี่ฮะเป็นร่องร้อยสายไฟ พร้อมกับดีไซน์ขาเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับ ขาของเขานะครับก็จะเป็นขาในลักษณะเป็นเหลี่ยมๆหน่อยมีมิตินะครับ สวยสดงดงามทีเดียวนะครับ ด้านหลังก็จะรองรับมาตรฐาน Versa Stand นะครับ มีโลโก้ MSI แล้วก็ลวดลายบริเวณด้านหลังถือว่าโดดเด่นมาก ในลักษณะการออกแบบที่เป็นแบบ modern นะครับ แล้วที่ผมถือเล่นอยู่ตั้งแต่ต้นนะครับ นี่คือ อะไรใครรู้บ้างนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคืออะไร เฉลย ตัวนี้นะครับเป็นตัวขายึด กล้องเว็บแคมหรือ mirrorless นะครับ เอาไว้เวลาสตรีมมิ่งแล้วคุณไม่ได้มีพื้นที่อะไรมากมาย คุณเอาขาตัวนี้มาใส่สลักยึดตรงนี้ แล้วก็เอากล้อง กล้องเว็บแคม กล้อง mirrorless มา ขันเข้ากับตัวขาล็อก และสามารถใช้สตรีมมิ่งได้อย่างสะดวกสบายเลยนะครับ ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งที่เขามีมาให้ รวมถึงในมุมขวาด้านล่างตรงนี้นะครับ ในตัวขายจริง เขาจะมีตัวยึด bungee มาให้ด้วย bungee เมาส์เนาะเป็นตัวเรียกว่าเก็บสายเมาส์ให้ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนั่นเองนะครับด้านหลังนะครับนอกเหนือจากในฝั่งของพอร์ตเชื่อมต่ออย่างพวก HDMI แล้วเนี่ยก็ยังมีพวก USB อีกนะครับที่ด้านหลังก็สามารถเชื่อมต่อได้มีในเรื่องของ Audio Jack ด้วยนะครับเรียกว่าใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลย แล้วการ control นะครับนอกเหนือจากไอ้เจ้า control แบบ HMI ตรงนี้แล้ว ยังมีปุ่ม โอ เอส ดี อยู่บริเวณมุมด้านขวามือของตัวจอด้วยทำมาอย่างดีครับเป็นลวดลายโครเมียมด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปลองใช้งานในส่วนของ โอ เอส ดี ดูกันครับว่าเขาจะปรับแต่งอะไรบ้าง แล้วเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของภาพกันนะครับว่าภาพในเกมจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลยครับ เรามาดู โอ เอส ดี On Screen Display กันนะครับ ใช้ผ่านจอยสติ๊กนะครับโอ้โหลื่นมากฮะแน่นอนฮะหกหมื่นต้องลื่นอยู่แล้วสำหรับจอตัวนี้ เข้ามาคุณจะเจอสถานะของตัวจอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความละเอียด refresh rate เอช ดี อาร์ G-Sync และการเชื่อมต่อนะครับ จะเห็นว่าวิ่ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Hz เลย การปรับตั้งค่านะครับ โหมดแรกจะเป็น Gaming นะครับ ปรับโหมดได้นะครับ ในฝั่งของการใช้งานนะฮะว่าจะให้เป็นโหมดไหน ฟีเจอร์ Dark Boost นะครับ มันก็จะเพิ่มในเรื่องของความสว่างในบริเวณที่มืดนะครับ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูกัน อ่ะ ข้างหลังก็จะสว่างขึ้นมาแล้วเห็นไหมฮะ ปิดไปได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็น normal หรือจะเป็น strong หรือจะเป็น strongest ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเล่นเกมแบบเสพอรรถรสก็จะแนะนำว่าให้ off ไว้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว response time นะครับ refresh rate ตัว Alarm Clock นะครับ ตัว Game Assist นะครับ แล้วก็จะมีตัว G-Sync Processor นะครับ ก็จะเป็นตัวชิป G-Sync ที่ฝังอยู่ในตัวหน้าจอเลยนะครับ มีในเรื่องของการปรับภาพนะครับ เป็น Image นะครับ Contrast Color Temp นะครับ Gamma นะครับ มี Screen Size มี เอช ดี เอ็ม ไอ วาย ซี บี ซี อาร์ นะครับ มี DisplayPort วาย ซี บี ซี อาร์ เอส อาร์ จี บี ตรงนี้ด้วย Input นะครับ เลือกได้ สาม Input นะครับ DisplayPort เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง และ สอง แนะนำว่าให้ใช้กับ DisplayPort นะครับ เพื่อเปิดใช้งานพวก G-Sync และตัว refresh rate ให้เต็มที่มากขึ้นนะครับ ถัดมาก็จะเป็น Navi Key นะครับ ก็คือปุ่มนะฮะที่เราสามารถ assign เพิ่มเติมได้นะครับ ตัว joystick เนี่ยเวลาเราไม่ได้เข้าแอปนะครับ ถ้ากดขึ้นไปด้านบนก็จะเป็นเรื่องของโหมด กดลงก็จะเป็น Game Assist นะครับ กด left ก็จะเป็น Alarm Clock และกด right ก็จะเป็น Input Source นะครับ รวมถึงการปรับตั้งค่า Setting นะครับ ภาษา Deep Sleep ความใสของตัว โอ เอส ดี นะครับ โอ เอส ดี Timeout อาร์ จี บี แอล อี ดี ก็สามารถที่จะปิดตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ กดปิดได้เลย ถ้าใครรำคาญนะฮะ นี่เป็น Info on Screen และอันนี้สำคัญมากๆนะครับ ดี พี Overclocking ถ้าคุณไม่เปิดตรงนี้ คุณจะไม่สามารถใช้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ได้ จะใช้ได้แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ และมีการรีเซ็ตนะครับ นี่คือในส่วนของ on screen display ครับ Far Cry กันครับ จอใหญ่เบิ่มๆแบบนี้ อุ้ยศัตรูมา มาสิฮะจรวดจัดไป อุ้ย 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 เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น มันนำวิถีใช่ไหม มันย้อนกลับมาฮะ เกือบไป เกือบไป นี่ไง สองคิวไปนะฮะ ภาพแน่นอนครับ ตอนนี้ก็จะเป็นฉากแบบค่อนข้างที่จะกลางคืนนิดนึง เอาแล้วฮะ ลูกซองฮะ อุ้ยระเบิด ลูกซองเข้าช้าเลยงานนี้ นี่ไง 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 มาถล่มฐานศัตรูกันดีกว่า เรื่องของภาพนะครับ สวยงามมากๆนะครับ แม้แต่ฉากที่เป็นลักษณะในลักษณะที่มืดนิดนึงนะครับ แต่คุณภาพของภาพนี้เห็นชัดๆเลยว่าดำเป็นดำนะครับ เรื่องของสีสันนี่ขับออกมาได้สดใสมากๆ สมจริงมากๆเลย แน่นอนครับ ราคาขนาดนี้ สเปคขนาดนี้ยังไงก็ต้องเทพอยู่แล้วเนาะ <laughs> ในส่วนของการเล่นเกมอันนี้ต้องยอมรับเลยว่าสวยจริงนะครับ ยิ่งถ้าจะเป็นเกมในกลุ่มอย่าง Forza Horizon นะครับ เกมแข่งรถนะ จะยิ่งมันเข้าไปอีกนะครับ เกมแข่งรถหรือเกมที่ต้องใช้มุมมองกว้างๆนะครับ อย่างพวก Open World เนี่ยก็จะเห็นมุมมองที่กว้างกว่าเกมที่เป็น First Person นะครับ อันนั้นจะยิ่งสวยงามขึ้นไปอีก step หนึ่งเลยนะครับ ใครที่ บอกว่าอยากจะได้จอกว้างๆต้องตัวนี้เลยนะครับ ส่วนการใช้งานในเรื่องของการดูหนังเดี๋ยวเราไปทดสอบกันต่อได้เลยครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ได้เห็นในเรื่องของการทดสอบในเรื่องของภาพกันไปแล้ว กับราคา หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเป็นไง คุ้มไหม แน่นอนครับ ถ้าคุณจะเล่นจอระดับนี้มันไม่มีเรื่องของความคุ้มอยู่แล้ว มีแค่ในเรื่องของความถูกใจนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ ถ้าดูเป็นข้อดีข้อสังเกตอะไรต่างๆนะครับ ผมมองว่าข้อดีเขาก็มีเยอะนะ เช่นในเรื่องของภาพนะครับภาพอันนี้แน่นอนสวยงามสมจริงมากๆนะครับ จากตัว Panel ที่เป็นตัว Rapid IPS ความลื่นในการตอบสนองดีมากๆนะครับ เป็นจอแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ที่ภาพน่าจะดีเป็นอันดับต้นๆในเรื่องของจอ curve นะครับ ขนาดใหญ่ๆแล้วแหละ รวมถึงในเรื่องของสีไฟสวยงามมากๆ แต่งสีแต่งไฟได้ค่อนข้างง่ายและสะดวก ตัวจอนะครับที่ Control HMI รวมถึงตัวที่ปรับเนี่ยก็ใช้งานได้ค่อนข้างสะดวก แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าสนใจมากๆเช่นกัน เช่นกันกับตัวยึดเว็บแคมตัวนี้ ต้องบอกว่ามีประโยชน์จริงๆ ในการใช้งานจริงนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นข้อสังเกตเลย คือตัวกล้องตัวนี้นะครับ ผมมองว่าอาจจะใช้จริงค่อนข้างลำบากนิดนึง โอเคแหละมีดีกว่าไม่มีนะครับ แต่กระนั้นแล้วเวลาใช้จริงเนี่ยมุมมององศามันก็จะค่อนข้างแปลกๆหน่อยเพราะเป็นมุมเสยเนาะแต่ในเรื่องที่มันมีไมโครโฟนมาอันนี้ต้องยอมรับว่าดีจริงนะครับ รวมถึงอีกสิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของราคาอย่างที่บอกไป มันมองความคุ้มค่ากับจอตัวนี้ไม่ได้ แต่มันมองความถูกใจนะฮะถูกใจไม่มีคำว่าแพงนะครับ ถ้าใครที่ สนใจตัวจอไซส์ใหญ่ๆฟีเจอร์แน่นๆ เรียกว่าล้ำกว่าใครเพื่อนต้องตัวนี้เลย แต่ถ้าใครมองหาจอในความคุ้มค่านะครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ หรือแม้แต่จอแบบใหญ่ๆนะครับ ก็ยังมีอีกหลายตัวของ MSI ในช่วง หนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่น ให้เลือกหากัน ลองดูให้เหมาะสมกับตัวเองก็แล้วกันนะครับ วันนี้ ADBIG ขอตัวลาไปก่อนนะครับอ้อเกือบลืมบอกไป จอตัวนี้ยังมาพร้อมกับการรองรับ เอช ดี อาร์ หกร้อย อีกด้วย สุดเทพไปเลยครับสำหรับ Optix MEG สามแปดหนึ่ง CQR Plus ตัวนี้ขอบคุณทาง MSI ที่เอื้อเฟื้อตัวหน้าจอตัวนี้มาให้ได้ลองเล่นกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ